สวัสดีค่ะ พบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาเอาใจรถขอบ 18 นะคะ ขอบ 18 นะคะ แม็กพร้อมยางราคาโปรโมชั่น 18,900 18,900 นะคะมาดูว่าได้ยางลายไหนนะคะ เป็นยางลายนี้นะคะ Sport X K08 นะ Sport X K08 ค่ะ ขนาด 235 458 และ 265 40 18 นะคะ ส่วนคู่แม็ก KAYS นะคะ เป็นลายข้างหลังค่ะ เลือกได้ทุกลายเลยว่าลูกค้าจะเอาเป็นลายไหน หรือว่าลายอื่นเพิ่มเติมนะคะ อยากดูลายอื่นเพิ่มเติมก็สามารถ add ID ของผู้ได้เลยนะคะ ID Line นะคะ POO 02519 POO 02519 นะคะ เดี๋ยวผู้จะทิ้งไว้หน้า TikTok ของผู้เองเลยนี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ลายประมาณนี้นะคะ เลือกได้ทุกลายเลย 18,900 18,900 บาทเท่านั้นนะคะ ยางก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ Sport X K08 นะคะ Sport X K08 น้องใหม่ของ Sport X นะคะ ยางขนาด 235 458 แล้วก็ 265 40 18 นะคะลายประมาณนี้